สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะเอาด้ามไม้ฝาดที่เหลือใช้แบบนี้นะคะ ด้ามไม้ฝาดที่เหลือใช้ที่เขาใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เราจะเอาเฉพาะด้ามของเขาสีแดงๆแบบนี้นะคะ เอาไปทำเสาให้กับต้นไม้กันเลยค่ะ เราจะไปทำให้เสากับออมทองนะคะ ตอนนี้ออมทองของเรานะคะ ต้นใหญ่แล้วก็เขาไหลออกมาเยอะเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะนี่ออมทองนะคะ ออมทองของเราเราที่กับขาเตาแก๊สแบบนี้นะคะปลูกไว้กับขาเตาแก๊สแบบนี้เลยค่ะปลูกไว้2ชั้นนะคะ ชั้นล่าง1กระถาง ชั้นบน1กระถางนะคะ ตอนนี้เขางามแตกกอพุ่มใหญ่นะคะ แตกกอพุ่มใหญ่แล้วก็เขาไหลได้ยาวมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ใบก็สวยค่ะ ใบสวยสีสวยลายสวยใบใหญ่สีสวยมากนะคะ อันนี้เราปลูกแบบไม่ได้ใช้ดินนะคะ เราใช้มะพร้าวสับนะคะ ใช้มะพร้าวสับ ต้นเขาใหญ่แบบนี้ค่ะ เราจะต้องทำไหลเราก็เลยไปเอาก้านไม้ฝาดนะคะ ที่เหลือใช้นะคะ จะมาทำเสาให้เขานะคะเดี๋ยวค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะใบเขาสวยมากนะคะลายใบเขาสวย ลายใบเขาสวยมากค่ะนี่ค่ะ ใบสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะยิ่งใบนี้นะคะดูนะคะเพื่อนๆใบนี้ใหญ่มากนะคะ หูใบของเขาดูหูใบเขานะคะ หูใบก็ใหญ่ค่ะ แล้วก็ใบนี้ก็สมบูรณ์นี่ค่ะ เสาที่เราทำไว้นะคะ เราก็เอา ด้ามไม้ฝาดของเรานี่แหละค่ะ ด้ามไม้ฝาดนะคะ ด้ามไม้ฝาดมาปักลงไว้ในกระถางเลยค่ะ ปักลงไว้ในกระถางแล้วก็เอาเชือกยึดนะคะ เอาเชือกยึดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ลำต้นเขาตั้งได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่มีเสาเขาก็จะไหลย้อยลงมาเยอะมากนะคะนี่เราเอาเสาแล้วก็เอาเชือกตัวนี้นะคะ ยึดเขาไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาตั้งเป็นทรงพุ่มสวยๆแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆใครแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เสาให้กับ นี่เลยค่ะ ต้นออมทองของเรานะคะ <laughs> เสาของเราค่ะ เสาจากของเหลือใช้นะคะ ของเหลือใช้แล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบนี้นะคะ ของที่เหลือใช้แล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ค่ะ นี่ค่ะ เสาให้กับออมทองของเรานะคะ ต้นออมทองใบสวยนะคะ ใบสวยแล้วก็เป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นทรงพุ่มสวยงามมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ใครที่ชอบตระกูลเงินไหลมานะคะ ตระกูลออมนะคะ ออมเงินออมทองออมนาคแล้วก็ออมชมพูนะคะอันนี้ก็ออมทองค่ะ แล้วก็จะได้ต้นที่สวยใบใหญ่แบบนี้นะคะ เราดูแลเขานะคะร่มลำไรนะคะ แล้วก็ปลูกด้วยมะพร้าวสับน้ำชุ่มๆเลยนะคะ เขาชอบน้ำมากนะคะ ต้นนี้ชอบน้ำมาก ถ้าขาดน้ำเขาจะไม่สวยนะคะ ถ้าขาดน้ำเขาจะไม่สวย ถ้าเขาได้น้ำใบเขาจะสวย แล้วก็มีลายที่สวยงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราดูแลเขาแบบนี้นะคะ และต้นนี้คือต้นกระถางที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระถางที่อยู่ด้านล่าง ด้านล่างของขาตั้งเตาแก๊สนะคะ เราทำเป็นแบบสองชั้นนะคะแบบประหยัดพื้นที่นะคะ แบบประหยัดพื้นที่ เราทำแบบประหยัดพื้นที่ปลูกแบบสองชั้นนะคะ โดยขาตั้งเตาแก๊สที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เอามาใส่กระถางไว้ข้างบนหนึ่งกระถางแล้วก็ข้างล่างหนึ่งกระถางนะคะ ตอนนี้ใบเขาสวยใบใหญ่สวยงามมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้เราก็เอาวิธีเอาเสาโดยประหยัดนะคะ เอาเสาแบบประหยัดมาทำให้กับเสาต้นไม้ได้เลยนะคะ เอาก้านไม้ฝาดของเรานะคะ มาทำเป็นเสาให้กับต้นไม้ ก็ได้ประหยัดพื้นที่ไปด้วยเลยค่ะนี่ค่ะเห็นเสาเขาไหมคะเราก็จะได้เสาแบบประหยัดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ